เพื่อนขายเบอร์มือถือครับบอกว่าเป็นเบอร์มงคลครั้งแรกที่เปลี่ยนเบอร์มาเนี่ยเป็นงูสวัสด์ครับ
อืม ครับ
เลย
หนักๆก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นกระดูกครับมันจะนั่งนานๆไม่ได้ครับตอนนั้นก็เก็บยานอนหลับทีละ5เม็ด5เม็ดอย่างเงี้ยอยากฆ่าตัวตายเพราะว่ามันเป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ครับแล้วมาเจออาจารย์
แล้วก็มาเจออาจารย์
เปลี่ยนให้1เดือนครับเดินขึ้นได้แต่ยังเจ็บอยู่หายปลิดทิ้งคือ1ปีครับ คุณแม่เปิดร้านค้าขายครับรายได้มันก็ไม่ได้สูงมากมายเราก็พยายามหารายได้เพิ่ม
ครับ
เราก็เหนื่อยมาตลอด
โอ้โห
ฮะ
คำว่าเหนื่อยน้อยไปครับที่ร้านคุณแม่เราต้องตื่นมา 2:30อะครับหลังจากนั้นก็มาขายของจนถึง 4 โมงเย็นกลับบ้านผมคิดว่ามันเป็นกรรมมากกว่าครับไม่ได้มองว่ามันเกี่ยวกับเบอร์เพราะมือถือมันแค่ซิมเล็กๆมันจะเกี่ยวอะไรกัน
อ๋อ สมัยนั้น
เบอร์แรกในชีวิตเบอร์ไหนครับ
เบอร์แรกเลยฮะ
819ก็580ครับคืออัน
เป็นคนขี้โมโหไหม
มากครับอารมณ์แรงแล้วเป็นหัวโจกครับศุกร์เสาร์อยู่บ้านไม่ได้กินเหล้าครับ
อืม
ถ้ามีเลข 8เยอะกินเหล้าเก่ง
มา
โอ้แล้วใช้มา2
ชอบ
ปี
ใช้2ปีครับ
ครับ
ไปถัดมา
พอมีการเปลี่ยนเบอร์มันเป็นเบอร์5ปีเบอร์5ปีอารมณ์ก็ยังแรงอยู่นะ
ครับ ครับ
เหมือนเดิมเลยครับ
แต่ว่า sixth sense จะแรง
เสียงหน้าผากคนดำใช่ไหมครับ
ครับ
อือฮึ
แล้วก็ถามน้องสาวว่าคนนี้หน้าผากหน้าดำหรือเปล่า
อ๋อ
บอกไม่ดำหน้าปกติทำไมเราเห็นหน้าผากเขาดำสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่สบายแล้วก็เสียชีวิตอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าเลข 8990มันนี่คือเซนส์แรงจิตสังหรณ์แม่นยำ
อุ้ย อ๋อ อ๋อครับ
เออ
มาดูเบอร์ที่ใช้นานที่สุดดีกว่า
ครับ
อ่ะ
ครับผม
ใช่ครับ
9077070
เพื่อนขายเบอร์มือถือครับบอกว่าเป็นเบอร์มงคล
อืม
ตัวเลข907 แน่นอน
ครับ
ครับ
มีเลข90 sixth sense ยังแรงอยู่แต่เลข77มี7ถึง3ตัวแสดงว่า
ครับ
โอ้
งานหนักเครียดกังวลนอนไม่หลับ
อะ
ครับ
แล้วตัวเลข7กับ0อยู่ด้วยกันจะเป็นได้ทั้งโรคร้ายโรคเรื้อรังรักษาไม่หาย
อืม
อืม
ปวดเมื่อยเป็นได้ทุกสารพัดทำอะไรแล้วก็มักจะกำไรน้อยอยากจะรู้อีกมุมหนึ่งว่าโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ อืม
เป็นโรคอะไรบ้าง
อืม
ครับ
ครั้งแรกที่เปลี่ยนเบอร์มาเนี่ยเป็นงูสวัสด์ครับหนักๆก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นกระดูกครับมันจะนั่งนานๆไม่ได้ครับเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ2เกือบ3ปีครับ
เลย แล้วไปหาหมอมากแค่ไหน
อืม
มีหมอกี่ประเภทไปหมดนะฮะ
หลังจากที่เรารู้ว่าเลขไม่ดีแล้ว
ถึง
ครับ
เราเปลี่ยนตัวเลขโรคภัยไข้เจ็บหรือทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นไหม
ครับ 1เดือนครับเดินขึ้นได้แต่ยังเจ็บอยู่หายปลิดทิ้งคือ1ปีครับไม่ได้หาหมอเลยครับ
ไม่หาด้วย
ไม่หา
เขาหาหมอรักษาตามปกติทุกอย่างแล้วมันยังไม่ตรงกับสาเหตุ
ครับ ตอนนั้นก็เก็บยานอนหลับทีละ5เม็ด5เม็ดอย่างเงี้ยอยากฆ่าตัวตายเพราะว่ามันเป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ครับ
อย่างนั้นเลย
ตอนแรกไม่เชื่อนี่แล้วทำไมอยู่ดีเปลี่ยนใจ
ฮะ
มาฟังอาจารย์พูดเรื่อง70นะครับแล้วมันแบบ
ว่าอาการเป็นแบบนี้
มันโดนใจ
พอเราจะเปลี่ยนเบอร์ศึกษาเอง
ครับ
ครับ
ในเว็บ
ลองดู
ก็ไปดูเว็บนั้นเว็บนี้
ครับ
ก่อนครับคือเหมือนกับเราเงินไม่ค่อยมีครับเราก็จะแบบไม่กล้าที่จะเปลี่ยนเองจริงๆคิดผิดนะครับคนจะเปลี่ยนเบอร์เนี่ย
อืม
เปลี่ยนเองแล้วเป็นไงฮะ
อืม
ได้เบอร์ธรรมดามาครับก็เป็น1452696อะครับ
ค่ะ
อ่าซึ่ง
มันไม่ดียังไงก็เลขดีนะ
เออ
มันเป็นเลขสุภเคราะห์ทั้งหมดครับแต่ผมมองว่ามันขี้เกียจอะครับเราทำขายตรงใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ใช
ครับ
เราแต่ก่อนเราแบบหน้าด้านเลยแหละก็บอก
่
ครับครับ
อย่างนี้นะ ลูกค้าหลบเลยอะจากยอด100,000
เออ
เมื่อก่อน
อะครับ
เออ
เหลือ 20,000ครับ
ฮะ โอ้ยอาจารย์ก็บอกว่าเอ๊ะก็ดีหมดนี่แล้วทำไมถึงไม่ดีกับเขาครับอาจารย์
โอ้ อืม
คือมันเป็นเลขที่ต้องพักผ่อนเดิมเป็นคนทรหดอดทน
เลขกลุ่มเมื่อกี้
ครับ
เ
ครับ
อืม
ป็นคนต่อสู้พลังมันเปลี่ย
ก็นิ่งไป
เปลี่ยนไม่เหมาะกับเขา
นหักมุมเกินไปกลายเป็นด้อยเลย
เออใช่
มาขึ้นเบอร์ที่4
ครับ
3632636 เบอร์นี้มาได้ไงคะ
ไปดูในเว็บแล้วเจอครับ
ไปหาอาจารย์ในเว็บแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
แล้วมาเจออาจารย์
แล้วก็มาเจออาจารย์
อาจารย์เปลี่ยนให้ ถ้าไม่ได้อาจารย์ทุกวันนี้ผมจะไม่มีวันนี้เลย
ทำไมถึงชีวิตเปลี่ยนเป็นยังไง
ความทุกข์ที่เคยเก็บกดไว้ใช่ไหมครับเราไม่ได้รวย
ครับ
เราไม่ได้ร่ำรวยเงินทองแต่เราร่ำรวยความ
ครับ
อืม
สุข
ครับ
อืม
นี่คือสิ่งหนึ่งที่บอกว่ามัน happy แล้วครับ
อืม
ก็ดูจากตัวเลขแล้วกัน
ครับ
อ๋อ
นะครับ 7070คือ
ค่ะ
ครับ
ออกแนวเป็นโรคจิตเก็บกด
ครับครับ
อืม
พอเลขนี้มันไม่มีแล้วมันยกภูเขาออกจากอก
ครับ
อ่ะ
ค่ะ
ชีวิตมันก็เลยเปลี่ยนดึงดูดตัวเลขที่ร่าเริงมา
ค่ะ
236 บ้างเป็นเลขที่ร่าเริงแจ่มใสมีความสุข
การไปหาเบอร์เองนะครับมันไม่ได้ช่วยอะไร
ครับ
ให้มาหาอาจารย์ดีกว่าครับ ไม่งั้นน่ะคุณจะเดินเหมือนผมครับ วนไปวนมากว่าจะเจอของจริงอะ